ตอนแรกตินนอนอยู่บนเก้าอี้นะคะ เสร็จแล้วมีเสียงดังข้างนอก เต้ก็มามุดเก้าอี้ติน ตินตกใจตื่นเลย เต้ออกมา ออกมาหาเจ๊มา เร็ว เต้ออกมาหาเจ๊นี่เร็ว <laughs> ตินตกใจ เดี๋ยวตินตบเอานะมาหาเจ๊นี่เร็ว เจ๊กอดมา มา มากลับบ้าน กลับบ้านแล้วมาเร็ว โอ้ยมา ถ้ามีเสียงดังเต้จะตกใจมาก แมวไม่ตกใจเสียงแบบ มันจะมีเสียงเหมือนเขายิงปืนนะคะ ยิงปืนยิงประทัดอะไรประมาณเนี้ย เต้จะตกใจมาก แต่เสียงแบบนั้นอะแมวไม่ตกใจ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกันแล้วเหมือน เสียงจาม เสียงของตก เสียงขยับตัวแมวสะดุ้ง แต่ถ้าเสียงประทัด เสียงปืนดังอยู่ในที่ไกลๆ แมวไม่ตกใจ แมวชิล เต้ เต้ออกมาเร็ว กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน <laughs> ตินให้เต้นอนด้วย ตินให้เฮียนอนด้วย เฮียตกใจ แหมปกติเวลาแมวเดินไปเฉียดนี่สะดุ้งนะ เวลาแมวเดินไปเฉียดเต้สะดุ้งเลยนะ สะดุ้ง ถอยบ้าง สะดุ้งแล้วเผลอเสียงดังใส่แมวบ้าง วันนี้ไปมุดอยู่กับตินได้ไง ฮะ ให้ตินคุ้มครองเหรอ ตินจะคุ้มครองเต้ได้ไหมอะ ฮะ ตินตัวแค่นั้นอะ เต้ออกมาเร็ว ไม่ได้เปิดแฟลชนะคะ เดี๋ยวเข้าตาเขา กลับบ้านกันปะกลับบ้าน กลับบ้านกัน โอ้ยไม่ออกมาหรอ เดี๋ยวเจ๊ไปปิดไฟมันออกยากนะ เจ๊มองไม่เห็น ปะงั้นกลับบ้านเดี๋ยวเจ๊อุ้มตินกลับเต้ก็ออกมา มา มา ออกมาก่อน ออกมาก่อน อุ้ยกลัวอะไรนักหนา ต้องกลัวหรอก บางทีตกใจจนสั่นเลยนะคะ สั่นแบบ นี่ก็สั่นนี่ สั่นเบาๆ แต่สั่นเบาๆ อุ้ยอุ้ย นี่ <laughs> บางทีแบบสั่น สั่นจนฟันกระทบกันเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าตกใจมากๆจะสั่น สั่นจนฟันกระทบกันเลย หรือบางที ถ้าไปหาหมอ โอ้โห ขึ้นรถไปหาหมอนี่ สั่นนึกว่าเป็นไข้ ไปพอแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ไป เต้ นู่น โอ้ย เฮียเต้นะคะ พี่ใหญ่ใจบาง ป่ะ ไม่มีใครเขาทำอะไรเราได้หรอก เราอยู่ในบ้านเรา เขายิงอยู่ของเขาไกลๆ แต่จริงๆอะแถวเนี้ย มันจะมีนะ มีที่แบบ ในสวนที่ห่างๆหมู่บ้านออกไปอะค่ะ ถ้าเกิดว่า หมาคนอื่นหรือหมาจรอะไรเงี้ย เข้าไปในพื้นที่ของเขาอะ เขายิงเลยนะ แมลง เขายิงเลย แต่ว่าเต้จะไม่เที่ยว เต้จะอยู่ติดบ้าน เต็มที่ออกไปก็คือออกไปรอบๆ ข้างๆรั้วบ้าน รอบนอกรั้วบ้านนะคะ จะไม่แบบว่าจะไม่ไปไกล จะไม่ไปเที่ยวไกล หรือถ้าตอน เช้าๆเย็นๆ ถ้าพ่อออกไปปั่นจักรยานหรือออกไปเดินเนี้ย เขาก็จะออกไปด้วย ถ้ามีคนไปอ่ะออกไปด้วย แต่ก็ออกไปไม่ไกลหรอก เพราะว่า ถ้าไปสัก ระยะหนึ่งมันจะมีบ้านที่มันมีหมาอยู่อะไรเงี้ย เขารู้เขาก็จะกลับเขาจะไม่ไปถึงนั่นเมียวเมียว ไป ดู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 สั่น สั่นเลย ไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านเราไปเข้าไปนอนในบ้าน เปียวเปียว